สวัสดีครับวันนี้เราจะมา พามาดูอาการวาล์วยันครับผมเป็น Yamaha Mio นะครับ อาการวาล์วยันเป็นลักษณะแบบไหนครับผมเครื่องยนต์ เป็นยังไงนะครับผมมาดูกันนะครับผมคันนี้ก็ มีปัญหาเรื่องวาล์วยันนะครับผม ครับอันดับแรกเราก็มาดูคันสตาร์ทนะครับผม คันสตาร์ทไม่มีกำลังอัดนะครับผม นี่ สตาร์ทติดยากนะครับ ปรับจูนคันเร่งไม่ได้นะครับผมเบาแล้วดับ นี่นะครับ สตาร์ทต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวน็อตตัวปรับจูนนะครับ ครับเราก็ต้องทำรอบให้เร่งไว้นะครับผมมันถึงจะ พอได้ ใช้งานครับ ปรับจูนคันเร่งเยอะๆนะครับถ้าปรับใน สภาพปกติเหมือนเครื่องยนต์ฟิตๆก็ไม่ได้นะครับมันจะดับนะครับ ครับต้องเร่งรอบสูงๆนะครับ วาล์วยันเกิดจากนี่ครับ ส่วนมากหม้อกรองจะหลุดนะครับ เป็นพวกยามาฮ่ามีโอพวกฟีโน่ครับหูกรองด้านในจะหักนะครับ หักสองด้านนะครับผม ทำให้เวลาขี่ไปกระโดดหลุม ไอ้เจ้า ปากหม้อกรองตัวนี้ มันหลุดทำให้ฝุ่นนะครับผมฝุ่นพวก เศษฝุ่นอะไรต่างๆเข้าไปทำลายไอ้หน้าวาล์วครับ ทำให้รถเรามีปัญหา วาล์วยัน ครับ วิธีการแบบนี้เราก็มาปรับตั้งนะครับผม ปรับตั้งด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ส่วนมากจะสตาร์ทติดยากตอนเช้าๆนะครับเครื่องเย็นๆนะครับผม กดดูนะครับ กดคันสตาร์ทไป ที่รอบ ไอ้ วาล์วตัวให้มันปิดสนิทนะครับ นี่มันโยกไม่ได้นะครับผม ครับเราก็มาปรับตั้งเล็กๆน้อยนะครับ ครับเราก็มา กดดูนะครับให้มันมีเสียงดังแต๊กๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ก็ อาการวาล์วยันก็มีประมาณนี้นะครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก จูนคาบูไม่ค่อยอยู่นะครับผม สาเหตุหลักก็มาจากตัวหม้อกรองนะครับที่มันหลุดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม